สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มามามา สอนไหลสอนไหลสอนไหล
คนเยอะมาก
สอนอะไร
สะพานใหม่รังสิตฟิวเจอร์ชิดในครับพี่
8 บาท 8 บาท
เออถูกต้องอย่าเป็นนางงามให้แม่หน่อยลูก
เพิร์ด
สอนไหลสอนไหลเด็กๆสอนไหลสอนไหล
ได้ครับโอ๊ะโอ๊ะ
ยิ้มไว้ ยิ้มนางงาม ยิ้ม5,000
ไหนยิ้มยังไง
ยิ้ม5,000
อ่ะลองยิ้ม5,000ซีอาฟอส อ่ะยิ้ม2,000
ดูขี้โกงมากเลย ยิ้มดูขี้โกงมาก
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
We are the series
เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาใหม่นะเอาใหม่นะครับพร้อมกันนะครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
Perfect10Liners สายรหัส
เทวดา
เหมือนเด็กอนุบาล
เอ้
ไม่ได้เตรียมกัน
เหมือนเด็กอนุบาล
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะผ่านมาครึ่งทางแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ครึ่งเทอมแล้วน้องเพิร์ด
โอ้โห จริง ๆ ก็รู้สึกใจหายมาก ๆ ครับ เพราะว่าซีรีส์ อะไรนะ แบบใจหายแล้วเพราะมันเร็วมาแบบมาเกินครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเร็วมากๆครับ แล้วก็พวกเราใกล้ปิดกล้องกันแล้ว
ครับ
ก็เหลือคิวเดียวแล้วก็
สองจ้ะ
เหลือสองคิว
ฉันเหลือสอง
ผมว่าหนึ่ง
ใช่แต่พวกเราเหลือคิวเดียว
ไม่ ไปคุยกันก่อนไหม โอเคได้อาจจะเดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวผมแถลงไข
จู โอเค
อ่ะแถลงหน่อยพี่
มีบางคน 2 บางคน 1 ครับ
ครับ
แต่ละคนคิวไม่เท่ากันใช่เพราะว่าบางคนก็แบบงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่เขาว่างแค่วันเดียวเลยครับผมแบบตอบแทนน้อง
อ่ะแล้วฟอสฟอสมีกี่คิวครับ
ๆ คิวเดียวครับ
คิวเดียวครับ
ก่อนของคู่เราแบบเออจบไปแล้ว
ครับ
ครับผม
เขาเรียกว่ารุ่นพี่ใหญ่
ครับก็เหลือคิวเท่าน้องๆทุกคนครับผม
ถ่ายนั่นถ่าย
ก็จบจบด้วยกัน ใช่ใช่ถ่ายคิวจบด้วยกันครับผม
ใช่ฮะ
ถ่ายก่อนแล้วยังไม่ได้ปิดสักที
ของฟอนบุ๊คแบบเป็นยังไงบ้างแฟนๆว่ายังไงบ้าง
โอ้
อ่า
ผมว่า feedback ดีมากครับ ตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 14 ก็เอ้ย EP 13 ที่ผ่านมาก็ดีมาก ๆ เลยครับผม ซึ่งอันเนี้ยอยากจะฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนมาก ๆ ครับ ที่ให้การ support อย่างดี พวกเราก็ได้แต่หวังว่า EP 24 เนี่ย เราจะพาจูเนียร์มาร์กเนี่ย ไป 2 ล้านทวิตนะครับผม
เก่งเก่งก็บ้าเกิน
ผมว่าสองน้อยไปสี่เลย
ปากฟอสด้วยครับ
มันล้าน
เอาสี่ไปเลยเหรอ
มันล้านมาทุกคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจูเนียร์เนี่ยอีคู่สุดท้ายเนี่ย EP 24 ต้องโถมนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นต้องพาเพื่อนผมไป 2 ล้านนะ เพราะว่าจริงจูเนียร์มาร์กเนี่ยรอมานานมาก 2-3 ล้านไปเลยทุกคน เราไปด้วยกันเป็นแพ็ค เราจะไม่เดินอย่างเดียวดายนะครับผม
ครับ
ครับผม
เออ
น้องมาร์คว่ายังไงคะ
เออพูดหน่อยมาร์ค
ก็ต้อง ขอบคุณเสี่ยฟอสด้วยนะครับ ที่ดันน้องมาร์คแล้วก็น้องจูนะครับผมฝากเสี่ยฟอสด้วยนะครับ
ครับ
ฝากตัวเองด้วย
อ๋อโอเคก็ฝากพี่ไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับผมก็จนถึง EP 24 เลยก็ฝากทุกๆคนด้วยครับ
ฝากทุกคนด้วยนะครับฝากทุกคน
EP ล่าสุดก็ล้านแตกไปแบบไปไกล
ใช่ฮะ
ไม่ลุ้น2 ล้าน EP นี้ก่อนเหรอ
อ่ะเป็นไงฮะ ความรู้สึกฮะ EP ล้านแรกแตกเป็นไงบ้างฮะ
ก็
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจมากๆที่ชื่นชอบพวกเราทุกๆคนนะครับในเรื่องแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับเขาทำเพื่อเราขนาดนี้จริงๆเขาแบบไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่บางคนแบบคอยดูให้เราทั้งวันทั้งคืนนะต้องขอบคุณจากใจทุกคนมากๆที่ support แล้วก็รักพวกเราได้มากๆขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับ
อูบูมด้วยอูบูม
พี่บูมอะคะ
อูบูมอูบูม
EP ล่าสุดล้านแตกใช่ไหมครับ ก็ด่าพี่บูม
การโดนต่อยการโดน
ด่าพี่บูมไปแล้ว900,000ทวิตนะครับ
เออ
ด่า
อ๋อ อันนี้คือสร้างแอคหลุมขึ้นมาด่าหรือเปล่า
ด่าวาลิไปแล้วประมาณ 900,000
อ๋อ
ไม่แต่ว่าพี่เพิร์ธคือ
ผมก็เฉลี่ยกับพี่นั่นแหละ
คนละ
โดนยับเลย
เออก็ละ450,000แล้วกัน
ผมเห็นเขาไปตัดไปเลยนะ ตัดเป็นอะไรนะลูกเขยอะไรสักอย่างนึงลูกเขยนั่นแหละโอ้โหขอโทษนะคน
มีอะไรจะบอกเขาไหมคะที่เขาด่าเราเยอะขนาดนั้น
ครับก็ต้องอย่าดูแต่ภายนอกครับ มันต้องดูเนื้อในนะจริงๆเขาเป็นคนเนื้อในดีครับ
เออ
เราอยากขอโทษแม่น้องเขาไหมแม่น้องกันเขาไหม
ผมว่า EP ท้ายๆแม่น้องกันก็น่าจะ
แม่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 ผมจับตาคุณจับตาดูคุณอยู่นะครับผม
เออเอาหน้าคนเรามันผิดพลาดกันได้ครับ เออสาววายต้องให้อภัยนะ มันเป็นช่องของเรื่องเข้าใจ
ว่าเป็นแบบผู้มีประสบการณ์มาก่อน
ผู้มากประสบการณ์
ตั้งแต่กินโจ๊กนี่ขยันพูดนี่
อ่ะ
อ่ะอูบูมลูกอูบูมลูกอูบูมลูก
ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ1ล้านนามทวิตที่ผ่านมานะครับผมก็เอาจริงๆคือทุกๆคนในที่นี้ก็คือตั้งใจกันในการทำผลงานชิ้นนี้มากๆ แล้วก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่พาเรามาถึง1ล้านแล้วหวังว่า EP ต่อไปจะค่อยๆทะยานขึ้นสู่ไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมว่ามันเท่านี้มันวุ่นวายเลยคนเยอะวุ่นวายจริงเกิน
EP ล่าสุดคุณไฟฟ้าคุณเป็น MVP นะคะ
ครับ
เสียงชื่นชมฝั่งนี้เขาโดนด่า
พ่อไมโครเวฟพ่อไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ตัวจริงอ่ะตัวจริงเป็นตู้เย็น
ตัวจริงเป็นอย่างนี้เปล่า
ตัวจริงก็เป็นไมโครเวฟ
ไม่ตัวจริงเป็นไปตู้เย็นค่ะ
ทำไมรู้ได้ไงจ๊ะ
เพราะคุณไม่อบอุ่น
กับคุณคนเดียวค่ะ คนอื่นนั้นอบอุ่นกันทั้งนั้น
ยืนข้างพี่จูนี่เหงื่อแตก
เออ
เฮ้ย
กับน้องมาร์คหน่อย
เอานวมไหมเออ
ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มีตัวเปรียบเทียบ ทำให้
ทำให้ผมหล่อขึ้นมา
ทำให้พี่ไฟฟ้าเนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีแต่พี่ไฟฟ้าเป็นคนดีจริงๆครับ แล้วจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยแต่รอติดตามเอา
ใช่ครับ อย่างที่พี่ไฟฟ้าได้บอกไว้ว่า ไม่เกิดวิกฤตไม่เกิดวีรบุรุษนะครับผม
ถูกต้องครับ
พูดหน่อยสิ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
เออ
ก็ผมก็รอดูพี่ไฟฟ้าว่าจะอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟจริงหรือเปล่านะครับ รอดูกำลังรอดูอยู่ ตอนนี้ก็ดูเขาผ่าน part อื่นไปก่อน
โอเค
แล้วพี่จูเป็นไมโครเวฟไหมครับ
พี่จูเป็นไมโครเวฟป่ะ
หืมก็รอดูอยู่ไง
อ๋อเราดู
เป็นไหมแล้วไม่หมายถึงว่าทุกวันเนี้ยในชีวิตจริงเป็นไหม
โอ้ อย่าหยิกหลังอย่าหยิกหลัง
ในทุกวันเนี้ยในชีวิตจริงเป็นไหม
เป็นไมโครเวฟ
ใช่ครับใช่ครับนี่เลยรักกันครับ
บอกแล้วอย่าสอนให้มาร์ค
เห็นไหมมาสู้จูคนเดียวนี่แหละ
อ่ะแล้ว
มากับปูนมากับปูน
มาร์คปูนครับมาร์คปูนลูก
ถึงปอนแซนจะจบจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมจะสปีดโบ๊ทไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็จะมาตามหลอกหลอนอยู่ในทุก part แน่นอนครับ
ตามหลอกหลอน
หลอกหลอนหลอกหลอนตามมา support เพื่อนๆอะไรอย่างนี้
ก็หวานอยู่แล้วก็หวานต่อไปเรื่อยๆครับ
ผมก็
ข้างรักมากเหมือนกันนะ
ครับผมก็ถ้าดูอาร์คอาร์มเขาก็มาแรงนะแบบมาเร็วเนาะแต่แบบว่าเราก็แบบอาจจะเรือดำน้ำพุ่งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
อ่ะอย่างเหลือคู่พี่เพิร์ธกับแซนต้าเหลืออีกกี่ EP
ประมาณ3ครับ
ครับผมใช่
ประมาณ 3 แล้วจริงๆ ก็คือจะแซมต่อไปเรื่อยๆเลยครับยาวๆยัน24
คือจบ part ก็ไม่ได้จบ part พวกเราไม่ได้หายไปเลยครับ
ก็โผล่ไปโผล่มา
ใช่
เราก็วิ่งเล่นกันหมดทุกคู่ครับ
ใช่ครับ
ผมใช่
เป็น feel ชะแวบชะแวบเลยฮะ
ชแวบชแวบ
ตอนครบเนาะรับแค่ตอนครบแล้วเนาะเราต้องเอาทุกตอนเนาะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปส่งตัวละครทีเดียว EP 24 เนาะทุกคน
ซึ่งคู่เราหลังจากนี้จะยังไงคะจะขมหรือแบบหวานละ ดีละไม่โดนด่าละ
ผมว่าได้ท้ายอะหวาน
ใช่
ผมว่าแม่ๆน่าจะกรี๊ดกัน น่าจะให้อภัยตัวโยธาเองครับ
พอมันคลายปมไปแล้วมันก็จะมี
ถ้าเราทำผิดเราโดนด่าเยอะมาก
วันเนี้ยครับบอกเลยว่า
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีสายกระซิบมา
ว่าไม่น่ารอด
ใช่เหรอ EP นี้
มีคนกระซิบมาแล้ว
จริงเหรอดูเองดีกว่าแต่ผมว่าสำหรับผมเนี่ย
กระซิบคนนี้หรือเปล่า
อะไรนี้หรือเปล่า
จริงเหรอกิฟใช่ไหม
พี่กิฟใช่ไหมพี่กิฟพี่กิฟ
เขามีไลฟ์โอเคเขามีไลฟ์เนาะ
พี่กิฟพี่กิฟ
เออลืมเลย
คือเพิร์ธมีอะไรจะบอกไหมคะว่าถ้าวันนี้คนดูดูแล้ว
อิน
อิน
จะทำยังไงกับเราได้
ทวิตเตอร์อโลนิวครับ
ไม่ได้เลยครับผม
ไม่ครับ ถ้าคนดูอินเนี่ยคนในโรงสามารถเดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ไปต่อยหน้าเพิร์ดได้เลยครับ หรือว่าฝากบุ๊กต่อยก็ได้
โอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะครับ
อันนี้พี่บุ๊กรอโอกาสนี้อยู่ไหม
คือทุกคนสามารถต่อแถวพอ
ตบตบตบ
พี่เพิร์ธเดินไปพร้อมได้เลย
หรือขึ้นไปโอบน้องกันก็ได้
ไม่เดี๋ยวงานเสร็จมี benefit อ่ะเพิร์ดก็ระวังตัวไว้
เรียงคนเรียงคน
หมามุ้ยโรย
เออจริงกูทำไมหัวบวมๆตอนกลับบ้าน
โดนหยุมโดนหยุมอะครับผม
การทำงานกับพี่นิวเป็นไงบ้างอะฮะ
โอ้ยน่ารักนะ
ใช่
พี่เบิร์ด
ผมชอบทำงานกับพี่นิวมากครับ
พี่นิวเป็น
แกเพิ่งนินทาเขาค่ะ
พี่นิวน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
ใช่ครับ
รักพี่นิวที่สุดในโลกเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่มีใครกำกับได้เท่าพี่กิฟต์แล้วครับ
ใช่ครับ ไม่มีใครบีบได้หน้าฟังนะพี่กิฟต์แล้วครับ
อะไรนะคือน้ำลาย
มองหน้าการยิ้มยิ้ม
คือน้ำลายหนึ่งที
กระพริบตาหนึ่งที
ข้างหลังโดนหยิกกันบ้างไหมฮะ
ไม่ก็มีบ้างครับบางทีถ้าดื้อ
เออ
เอา
เอานะคะ มีอะไรระบายตอนนี้
ระบายระบายนะครับ อ๋อระบาย
สามารถทำอะไร
หมายถึงเผาพ่วงกลับได้เลยเหรอครับ เราสามารถทำอย่างนั้นได้เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้
ถ้าใจต้องการเอาเลย
บุ๊กว่าไม่ดีนะครับ จะไม่มีงานเอานะครับ
แบบจ้องอาฆาตมากกับพุ่มกับ
ใกล้มากเลย
เหมือนแบบกองนี้คือสนิทสนม
สนิทกันเกินไปครับ สนิทกันเกินไปจนบางที
หนักเกินนะ
มันหนักเกินครับ มันเริ่มแกล้งกันเป็นงานหลักแล้วแล้วก็ถ่ายเป็นงานรอง
เอาเรียกเวลาเข้าหน้าเซตนี่คือยังไงมีโดนแกล้งด้วยเหรอ
ก็โดนแกล้งบ่อยครับแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยฟอสมันก็เอากรรไกรมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะตัดผมแต่มันไม่ได้ตัดโดน
แหมยกตัวอย่างคนอื่นตัวเองอะตัวดีเลย
ตอนร้านบางออนอ่ะ
ไอเนี่ยตัวดีเลยจูเนียร์ชอบแกล้งเพื่อน
ฉันทำไม
ไม่ต้องพี่ตัวหนึ่งคุณ
ไม่
เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่หยิกหลังพวกอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
อูใส่ร้ายใส่ร้ายมากครับท่าน
อยากให้มีกล้องอะไรนะครับ
ยังไงคะ
เดี๋ยวบุ๊กไปหาหมอแล้วครับผม
ไม่คือจริงๆ ก็คือทุกคนตอนแรกเรียบร้อยหมดครับ
ครับผม
ผมกับพี่จูก็คือเรียบร้อยมาก แต่คือเขาเรียกว่ามีแบบพี่ชายคอยนำทางเลยก็คือนี่
เอาพี่เลย
คนนี้ อะไรนะฮะ
คือเขาเป็นคนพูดเองด้วยนะว่าเขาเรียบร้อยมาก
ต้องให้คนอื่นพูดเนาะเพิร์ธ
อ่ะเรียบร้อยมากเลยยังไงต่อคะ
แล้วก็แบบเจอพี่บุ๊กบ่อยครับ เพราะว่าแกมาเปิดกองนี้ก่อนเป็นแบบคนถ่ายคนแรกๆ แล้วน้องๆทุกคนก็เลยซึมซับนิสัยพี่บุ๊กก็เลยเป็นแบบนี้
แต่จริงๆบุ๊กก็เป็นคนเรียบร้อยมาก่อนครับ แต่เมื่อบุ๊กเจอปูนบุ๊กก็เลยกลายเป็นอย่างนั้น
คือผมได้จากนักแสดงอาวุโสท่านเนี้ยครับผม
อาวุโส
หยอกนะพี่บุ๊คหยอกหยอกหยอก
มีคนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าแกล้ง
ฟอส
พี่ฟอร์ด
ใช่
กรามใหญ่
เป็นยังไงล่ะคะ
ครับผม แกล้งผมมันไม่สนุกไง เออถ้าไปแกล้งบุ๊กหรือแกล้งปูนอะไรมันสนุกกว่าอะไรเงี้ย
แกล้งพี่ฟอสเขาต่อยกลับหรือเปล่า
เอาจริงนะผมลั่นไปตรงนี้เลยผมก็ไม่ค่อยกลัวสักเท่าไหร่หรอก
แหมมีกล้องอะเก่งจังไอ้จูเนียร์
ก็มาสิมาสิ
อันไหนเราแกล้งฟอสให้ดูทีหนึ่งอะ
มาสินี่กูหรือบุ๊ก
วันก่อนถามบอกว่ากล้าแกล้งไหมบอกไม่กล้ากลัวฟอสมันต่อย
กล้ามากกูกล้าแกล้งฟอนมาก
ยังเขินเขิน
โอ้โหจูแค่คำว่ากล้าเสียงยังสั่น
ไม่แกล้งผมมันไม่หนุกอะไรอย่างเงี้ยเออผมในกองผมก็เป็นผู้ดูที่ดีเออแต่ผมมาชอบดูทุกคนเขาแกล้งกันมันสนุกดีเหมือนผมมาดูโชว์อะไรเงี้ย
วันหลังเลิกดูแล้วมาห้ามเพื่อนบ้างนะ
จริง
ไม่รู้ไหมกัน
ใครปวดสุดในกองคะที่จำ
โอ้ย
อ่ะถามเสียงสวรรค์ดีกว่าอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะพูดมาอันดับหนึ่งใครพี่
พี่นิวป่วนสุดแล้วในกอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องอยู่
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเสียงสวรรค์
จูเนียร์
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 เห็นไหมบอก
เห็นไหมทุกคน
สองสองสอง
เอาดี
กสิบุ๊ก
อ๋อ
ไม่ใช่เลยเพิร์ด
มา
พี่นิว
เพิร์ด
อ่ะเพิร์ดเห็นไหมเพิร์ดเพิร์ดก่อน
อาจูยอมรับว่าจูหนึ่งอาจูยอมรับจูหนึ่งแต่ว่าเพิร์ดต้องเป็นแบบว่ารองจากจูนิดเดียว
เออเพิร์ดสอง
ครับ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยสุดละอ่ะ
อ่ะมีชื่อชื่อบุ๊กในนั้นไหมมีชื่อบุ๊กในนั้นไหมครับ
เห็นปะ
พี่นิวพี่บุ๊กนะ
ไม่เรียบร้อย
ผมเหรอพี่
เกระเด็นเถียงเลย
ครับผม
คุณปวดขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณจูเนียร์
ผมไม่ได้ป่วยครับจริงๆแล้วมันได้มาจากเพิร์ดเยอะเพราะว่าเพิร์ดเป็นคนเริ่มหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหมเพิร์ด
เพราะเป็นสารตั้งต้นเหรอ
ไม่คือผมก็ทำตามพี่ชายครับเขาเรียกว่าแบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด
ไม่เราพูดกันเป็นแบบว่าข้อมูลนะอันนี้เป็นข้อมูล
fact อะ
คือผมมันไม่เคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนพอผมเข้ามาผมก็แบบเรียบร้อยสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับทีมงานทุกคนมาเรามาตั้งใจทำงานกันนะครับแต่เพิร์ดเนี่ยเขาเคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนเขาก็จะมีความแบบรู้มุมรู้เหลี่ยมเขาสบายแล้วรู้ว่าตรงไหนเล่นได้ แล้วเขาก็สอนผมเล่นเขาก็สอนให้ผมหาจังหวะวิธีการเล่นผมก็เลยแบบอ๋อแกล้งได้อย่างนี้นี่เอง
มันเล่นทุกตรงเลย
ไปนี่เหมือนกันนะไปเรื่อง
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอส
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอสหน่อย
ครับผม
ยังไงคะเข้าออก
คุณตอนนี้คุณมีแรงเอาคืนชาวบ้านยังฮะ
ไม่เคยมีใครแกล้งผมมาดิ
ไม่เขาถามเรื่อง
แต่ที่ป่วยสุขภาพคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อสุขภาพดีขึ้นครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ยอมรับว่าเป็นการท้องเสียที่ <laughs> ยาวนานที่สุด ไม่เคยแบบ admit แล้วก็ออกแล้วก็ต้องไป admit ใหม่แล้วก็ออกแล้วก็ admit ใหม่
ทำไม admit ออก admit ออก
ต้องทำงาน
มันเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวเลยครับเหมือนตอนแรก admit รอบแรกแล้วคิดว่าหายแล้วอ่ะพอไปแบบใช้ชีวิตปกติ กลับไปตอนคืนมาอีกแล้ว10 รอบ ก็แบบก็ต้องเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับใช่
บุ๊คเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วคือเขาบอกให้คุณไปโรงพยาบาลตั้งนานแล้วแต่คุณก็ไม่ไป
ดื้อฟอร์ดื้อครับ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไหวอะไรเงี้ยครับใช่จริงเพราะว่าปกติแล้วพื้นฐานไม่ชอบเข้าโรงพยาบาล ถึงจะมีประกันก็เหอะแต่ว่าเราก็แบบว่าไม่อยากเข้าอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้คือแข็งแรงดีแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้นก็เนี่ยสดชื่นเลยครับผมมีแค่กระเพาะเนี่ยที่ยังอ่อมๆอยู่นิดนึง <laughs> กินได้แค่ของอ่อนครับช่วงนี้ใช่แต่ว่าดีขึ้น
เตือนไหมคะว่าอะไรที่แบบทำได้อะไรแบบกินได้อะไรกินไม่ได้ในช่วงนี้
หมอก็บอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งซ่ากินอะไรที่มันนุ่มๆนิ่มๆไปก่อนเช่นข้าวต้มไม่ปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อแต่เมื่อตอนที่คุณออกจากโรงพยาบาลรอบแรกคุณก็มาล่าเกิดขึ้น
ตอนแรกจะไปกินข้าวต้มแต่ข้าวต้มไม่ว่างผมก็ต้องไป
บอกให้ฟอสจองบอกให้ฟอสจองข้าวต้มนะฟอสเดินลงมาจากรถเฮ้ยโทษทีว่ะลืมจอง งั้นเดี๋ยวเรากินหม่าล่าแล้วกันเนาะเฮ้ยยิ้มเพราะพูดถึงหม่าล่ามาตั้งแต่แรกสุดละ
แล้วเป็นคนเลือกด้วยประเด็น
ใช่
แต่ผมกินซุปกระดูกหมูไง ผมไม่ได้กินหม่าล่าผมกินหม่าล่าไม่ได้แต่ว่าร้านเนี้ยเห็นบุ๊กกับพี่นิวไม่เคยกินผมก็เลยแบบภูมิใจนำเสนอให้ลองไปกินหม่าล่าดูอะไรเงี้ยส่วนผมมากิน
แล้วใครเป็นคนสั่งน้ำหม่าล่า
ก็เป็นคนสั่งไงเพราะมันเป็น
อยากให้ลองอยากให้ลอง
มันเป็น signature ไงต้องสั่งอยู่แล้วคุณไปกินร้านนั้นคุณไม่สั่งหม่าล่าคุณมาไม่ถึงนะครับเหมือนคุณมาประเทศไทยแล้วแบบคุณไม่ได้เดินพัทยาคุณไม่ได้ไปกรุงเทพสุขุมวิทอย่างเงี้ยคุณมาไม่ถึงเข้าใจไหม
โอเคโอเคไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
ก็คือสั่งให้เขาแต่เราเข้าโรงพยาบาล
ใช่ครับ
EP 10 EP 4
อ๋อ
ไอ EP 14เป็นไงบ้าง
EP 14 ครับ
14 14 ก็คือวันนี้ป่ะ
วันนี้ครับวันนี้
เป็นโยธากันแล้วกันนะ
ครับผม
ก็
วันนี้นะฮะเราจะได้เห็นนะครับการเอ้ยไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวดู spoil
เอา spoil แบบไม่ spoil น้องรัก
spoil แบบไม่ spoil ใช่ไหมครับ
อืม
ก็วันนี้นะฮะเราจะได้เห็น point หลักของคู่นี้ครับ
อ่า
เป็นการเขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ใจ
เคลียร์ใจ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์จริงหรือเปล่า
อืม
อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรค้างคาใจอีกไหม
อืม
ต้องรอดูให้
ครับ
ตีโยธาได้เลยไหมคะ
โอ้ย EP นี้ไม่ต้องเตรียมครับผม EP นี้โยธาน่ารัก
ไว้ตายเลย
โยธาน่ารักโยธาน่ารัก
กันก็น่ารักครับ
เออ
เอาไปเข้าไป
เหยินเล่
กระตูดแล้ว
หันมาดูหน้าบูมหน่อยเลย
โอ้โห
ชอบชอบ
อยู่กันสองคนมากเมื่อกี้
จะมาเคลียร์กับเขาด้วยไหมคะ
เออ
คุณก็คือหนึ่งในเรื่องที่ก่อนอยู่แล้วนะ
อ๋อวันนี้ผมว่าผมจะอยู่เงียบๆดีกว่า
เออ
ใช่
จริงๆ ผมว่าผมก็อยู่เงียบเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็โดนว่ามาเหมือนกัน
อืม
เอ้ยก้าวทำไมใจร้อนจังเลย
อืม
แต่ก็ช่วยไม่ได้เรารักแฟนเนี่ย
นี่
อ่ะให้ฝากแฟนๆเดี๋ยวต้องมาได้ชมร่วมกันแล้วค่ะ
ไปเฮีย
ทีนี้
โอเค ผมใช่ไหมโอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ่ะโอเคสามโอเคครับผม ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กับสายรหัสเทวดา Perfect 10 Liner นะครับ EP นี้นะครับ EP 14 แล้วนะครับ ก็มีถึงหมด 24 EP ครับ ก็ใครที่อยู่มาตั้งแต่ EP 1 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อยู่กันไปถึง EP 24 นะครับ รับรองว่าสนุกจ้ำจนเข้มข้นแน่นอนนะครับผม
ครับเจ้มจน
ครับผม
ครับ
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ทั้ง 5 คู่เลย 5 รสชาตินะครับ
อืม
อยู่ด้วยกันไปยาวๆเป็น 24 EP เลย ก็ดูได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ2ทุ่มครึ่งทาง GMM 25 นะครับ แล้วก็2ทุ่มครึ่งพร้อมกันทาง VTV ครับผม
อ่า
วันนี้ฝากแท็กกันได้ด้วยเนาะ
ก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Perfect 10 Liner นะครับ มี S ด้วยนะครับ EP 14 ครับผมวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
2 ล้านนะคะ
โอ้สาธุวายวายเพียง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 
ครับ
ขอบคุณครับ
เอาฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมฝากอย่างได้ไหมฝากอย่างหนึ่งได้ไหมช่วงเนี้ย 2.5 PM อ่ะฝุ่นมันเยอะ เห็นแฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเนี่ยครับผมอ๋อผมไออ๋อผมอ๋อผมอ๋อน้ำมูกเป็นเลือดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะว่าคือจริงๆวันนั้นน่ะล้างจมูกครับล้างจมูกแล้วก็สั่งน้ำเกลือออกพอดีว่าเออมันมีก้อนเลือดติดมาด้วย
ครับ
ใช่พอดีว่าเป็นภูมิแพ้เนี่ยก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับเออใครที่คิดถึงมาหาพวกเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนใส่แมสเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยมาหาพวกเราอย่างรวมงานรวมพลหลายๆงานเนี่ยทุกคนก็แบบเออไม่ใส่แมสกันก็เป็นห่วงสุขภาพก็อยากให้ทุกคนใส่แมสแล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากจริงๆก็ถ้าอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองครับพวกเราเป็นห่วงแค่นั้นเองครับใช่ใช่
ครับ
แค่อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับใช่เรื่องฝุ่น
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ